สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Crisis Action กันนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเกรดอาวุธกันนะครับผม เกรดแล้วก็เล่นสักนิดสักหน่อย แล้วก็พอนะครับผม โอเค ตอนนี้สักครู่นะครับผม เก็บอาวุธ เอ้ย เก็บเลเวล เอ็กซ์ พี หน่อย ภารกิจ เออ ช่างแม่ง ช่างมันเถอะ ซ่อมไป โอเค ภารกิจ โอเค ครบแปดแล้ว โอเค นี่ผมมีแต้มอยู่เก้าแสนกว่าใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาเออเนี่ยเก้าแสนกว่า พีก็ปีเก้าศูนย์ผมเลือกสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ นี่มันบอกว่าพัฒนาปืนขั้นสุดท้ายได้รับฮีโร่โจมตีนะครับผม จะแต้มเข้าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเก้าแสนเออเก้าแสนเนี่ยผมมีเก้าแสนไม่ใช่เก้าหมื่นเออช่างแม่ง นี่พลังโจมตีที่บวกก็ที่บวกเหมือนเดิม คือ มึงไม่บวกเหี้ยอะไรเลย ยกเว้นโจมตีฮีโร่ เพื่อฮีโร่โจมตีฮีโร่คืออะไรวะ ไม่รู้สิบวกมาเจ็ดสิบห้าโอเคหนึ่งสองปิ้ว อืมปุ๊บพัฒนาสำเร็จขั้นสุดท้าย นี่มันมาปรากฏแล้ว ใครกูป่ะใช่ไหมฮะไม่ทันได้อ่านชื่อเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูก็แล้วกัน โอเคขั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว อืมไม่ค่อยเข้าใจอยู่ทิ้งมันเปลี่ยนอะไรไหมอืมใช้โคตรเยอะเลย โอเค ไอไออัปเกรดตรงเนี้ย ถ้าคุณอยากได้เยอะๆ มันมันจะอ๋อใครมาขอเป็นเพื่อนวะเนี่ย ใครวะแมวเพื่อนน้อย โอเค ไอแต้มเมื่อกี้มันจะได้จากการอัปเกรดพวกนี้แหละครับ อัปเกรดพวกนี้แล้วมันจะให้นะฮะ ผมก็เลยอัพไปหมด มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับ โอเค สักครู่อัปเกรดไป อัพไปหมดที่มีปืนอยู่แค่นิดนิดเดียว ใช้ไปหมดแล้ว ไอเศษพวกน้อยผมว่า ไอเศษปืนอ่ะ ผมจะเอาไปแลกเป็นปืนคิตเตอร์ลิงหน่อย แต่ว่าขายไปหมดแล้วถือว่าช่างมัน เดี๋ยวค่อยสะสมใหม่ ใช้โคตรเยอะแต่ว่า ชาติไหนกูจะได้วะ นี่เห็นไหมอัปเกรดเสร็จแล้วมันให้มาแล้วหนึ่งแต้มนะฮะ โอเค เอาอันไหนดี เอา เอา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 ช่างมันเถอะกดไปเถอะเออ อืม โอเคไปเล่นโซโล่สักหน่อย โจมตีฮีโร่คืออะไรวะ ฮีโร่ไม่ค่อยเข้าใจนะ คำว่าโจมตีฮีโร่ อืมโอ้ยเฮีย เน็ตกูไปแล้วแต่ตอนนี้ เน็ต เน็ต โอ้อีดอก ออกก็ไม่ได้กูว่าแล้ว เน็ตกูมึงจะมาไปอะไรตอนนี้ สวัสดีเพื่อน โอเค ไอสัตว์ คลิปนี้อาจจะสั้นมากนะฮะ โดนแล้วน่าจะจบเพียงแค่นี้แล้วครับ เน็ตกูไปแล้วครับ โอเคครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอเล่นก่อน ไอ้ห่า โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเน็ตไปทางทางนี้ไม่หนุกนะเนี่ย โอเคกูจะบอกงั้น จัดกดเอาปืนมาไม่ขึ้น เออ โอ้ยเสียดอืมเห็นเขาเดินแต่ไม่เห็นเขายิงอะไรเลยนะถ้าเห็นแบบเนี้ย <laughs> ชาร์จออกก็ยังไม่ได้ ไงโดดกันไปโดดกันมา เอาเดินมันแล้วมึงเอาเอาก็ เอาไอ้แค่นี้อาจจะที่เบ้งเข่งๆไปแล้ว สตาร์คมันก็ฟึบหายไปหรือว่าเน็ตกูไปแล้วนั่นไง อืมฟึบ เฮ้ย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย